ขอเสียงเฮดังๆให้จุลพันธ์อมรวิวัฒน์หน่อยค่ะ
เสียงมาเสียงมา
เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้
พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับวันนี้ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี วันนี้มาเป็นกองหน้าให้กับคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์และเต้นณัฐวุฒิใสเกลืออยากเจอไม่อยากเจอ ช้านิดนึงติดอยู่ที่เวทีสันกำแพงกำลังเดินทางมาหาหมู่เฮานะครับเต้นกำลังกึดพอได้ใจลึกๆว่าวันนี้มาหาคนเชียงใหม่จะปัดผมเป๋ซ้ายหรือว่าปัดผมเป๋ขวา <laughs> กำลังมาอยู่ครับกำลังเดินทางมาอยู่ผมเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ครับว่าวันนี้ เป็นเกียรติและวันนี้เป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เป็นคนเชียงใหม่คนที่สอง ต่อจากคุณทักษิณชินวัตรใช่ไม่ใช่พี่น้อง ผมถามพี่น้องยังรักทักษิณใช่ไหม ยังรักเพื่อไทยใช่หรือไม่ใช่ วันนี้พรรคเพื่อไทยกลับมาอย่างแข็งแรงเราจะมาทวงคืนแชมป์ พี่น้องครับ เราต้องการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชน พรรคเพื่อไทยพิสูจน์มาแล้วว่าทุกครั้งที่พรรคเพื่อไทยทำงานพี่น้องประชาชนอยู่ได้อยู่ดีเศรษฐกิจเดินหน้าพี่น้องอยู่ด้วยความสุข พี่น้องครับวันนี้พรรคเพื่อไทยเราเดินหน้าสู่การเลือกตั้งเราเดินมาพร้อมกับจุดแข็งสามอย่าง จุดแข็งข้อแรกซึ่งเป็นจุดแข็งของเพื่อไทยเสมอมา คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เราเคยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เป็นขวัญใจและอยู่ในหัวใจของประชาชน พลท่านทักษิณชินวัตรคนที่หนึ่ง ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร มาถึงท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ ท่านสมัครสุนทรเวช ท่าน เศรษฐาทวีสินท่านแพทองธารชินวัตร เหล่านี้เป็นบุคลากรที่พี่น้องประชาชนรักและศรัทธา ทุกคน ถูกออกจากการเมืองโดยกลไกที่ไม่ใช่ประชาชน แต่พี่น้องครับวันนี้เราได้เลือดเนื้อเชื้อไขของคนเชียงใหม่มาแห่งหนึ่งคน คุณเชนยศชนัน วงศ์สวัสดิ์พี่น้องประชาชนพร้อมจะส่งเชนเข้าทำเนียบเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมไม่พร้อม เราเดินหน้าสู่การเลือกตั้งพร้อมกันพรรคและประชาชน เราจะพร้อมส่งเชนไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณเชน เป็นนักวิชาการครับ จบการศึกษาด็อกเตอร์ ไปทำงานในแวดวงวิชาการ ท่านประสบความสำเร็จได้เป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่อายุยังน้อย ทำในงานในหน้าที่แวดวงวิชาการได้เป็นถึงรอง อธิการบดีมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศอย่างมหิดล พี่น้องครับ คนอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสแล้วกลับเข้ามาสู่แวดวงการเมือง เพื่อทำงานให้พี่น้องประชาชน ท่านประกาศชัดเจนว่าจะนำประเทศไทยไปสู่การเป็นประเทศรายได้สูง รายได้สูงหมายถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ หมายถึงความเหลื่อมล้ำที่ลดลง หมายถึงประชาชนทุกคนที่มีรายได้มากขึ้น วันนี้เราเดินหน้าสู่การทำงานเพื่อประชาชน ข้อสำคัญ ในแวดวงการเมืองปัจจุบัน ทุกพรรคการเมือง มีเชนยศชนันคนเดียว ไม่มานั่งสาดโคลนใส่ใคร พร้อมจะเดินหน้าประเทศไทยให้ก้าวข้ามความขัดแย้งดีไม่ดีครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เราได้ตัวบุคลากรที่ดีนะครับ มาเป็นคนถือธงนำในการที่จะก้าวไปเป็นนายกรัฐมนตรี แต่จุดแข็งของพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งจุด จุดแข็งของเพื่อไทยเสมอมา คือสสครับ ที่นั่งอยู่ข้างหลังผมในสิบคนสิบสองคนนะมาลำพูนอีกสองเขต สิบสองคน นี่คือขุนพลของเพื่อไทยในการที่จะเดินหน้าสู่การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขุนพลของพวกเราคัดจากคนที่ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน คนที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง มีทั้งคนที่เป็นนักวิชาการ มีทั้งคนที่เป็นหมอ มีทั้งคนที่ทำงานท้องถิ่น มีทั้งคนที่ทำงานเพื่อเกษตรกร วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานให้พี่น้องประชาชน ไม่มีทางเหมือนอย่างพรรคการเมืองพรรคอื่นเขาที่ประชาชนจะต้องมาประกาศตามหาคนหาย วันนี้ ให้กำลังใจสสทั้งสิบสองท่าน เชียงใหม่สิบเขตลำพูนสองเขตตบมือดังๆนานๆ ดังอีก พี่น้องครับ ทุกคนพร้อมทำงานทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชน แต่ละเขตไม่ใช่เรื่องง่าย แน่นอนครับวันจับฉลากจับเบอร์หลายคนมาถามผมเต้นมาถามผมเอ๊ะทำไมจับ โจ๊กเบอร์เนี่ยง่ายอย่างได้เบอร์เก้า เบอร์มันหมานเบอร์มันเฮง ผมบอกว่าเบอร์นี้ไม่ธรรมดา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีคนคนหนึ่งไปโจกเบอร์เหมือนกับผมที่กรุงเทพได้เบอร์เก้าเหมือนกันเลยครับทักษิณชินวัตรพี่น้อง วันที่ผมเดินไปมันเหมือนเทวดาดลใจถ้าท่านติดตามช่องทางเวลาที่เขาถ่ายทอดสดผมเตวขึ้นไปบนเวทีมั่นใจไม่มองซ้ายไม่มองขวาเหลียวไปดูลูกไอ้ลูกนี้มันโดดอยู่ลูกเดียวยื่นมือออกไปมันโดดขึ้นมาหาเลย ได้เป็นเบอร์เก้าอ่ะพี่น้อง วันนี้พรรคเพื่อไทยได้เบอร์เก้าพรรคการเมืองอื่น ที่มาแข่งกับเขา บางพรรค ได้เบอร์สามสิบเจ็ด บางพรรคได้เบอร์สี่สิบหก เขาเหมือนกันอยู่อย่างครับ สามสิบเจ็ดบวกบวกกันได้สิบ สี่สิบหก บวกกันได้สิบ ป๊อกเก้ากินลวดครับพี่น้องครับ พี่น้องวันนี้มันเหมือนเทวดาฟ้าดินดลใจให้พวกเราเดินหน้าสู่ชัยชนะในการเลือกตั้ง แน่นอนครับจุดแข็งของพวกผมอย่างที่บอกหนึ่งคือแคนดิเดตนายกสองคือผู้สมัครสสที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างทุ่มเทแรงกายแรงใจ วันนี้จุดเด่นของเพื่อไทยอีกหนึ่งข้อคือนโยบายนั่งเถอะครับไอ้เพราะว่านโยบายแล้วจะเมินละ จะยาวละ <laughs> เอ็นดูเขาเนาะ พี่น้องครับวันนี้นโยบายของพรรคเพื่อไทยมาพร้อมนโยบายทีเด็ดมากมายที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน วันนี้ คนไหนนั่งนี่เป็นหนี้ยกมือให้ดูนะครับ เป็นหนี้ทุกคนนะครับ แต่กันนี่ <laughs> เหมือนกันครับบนหนี้นั่งหนี้เป็นหนี้หมดนะครับ พี่น้องครับหนี้สินมันคือโซ่ตรวนที่มันถ่วงขาประชาชนไม่ให้เดินหน้าไม่ให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองได้การดูแลครอบครัว มันก็ติดปัญหาหนี้สิน การจะเดินหน้าอาชีพมันก็ติดหนี้สินเก่าวันนี้ต้องการปลดหนี้ให้ประชาชนให้ได้มากที่สุด ในช่วงสองปีที่เป็นรัฐบาลกับคุณเศรษฐากับคุณแพทองธาร เราแก้หนี้ประชาชนไปแล้วหกล้านรายเป็นเงินสี่แสนล้านบาท แต่มันยังไม่แล้วเสร็จครับ ยังมีภารกิจต้องทำอีกมากวันนี้เราจะเดินหน้าแก้ไขหนี้สินให้ประชาชน อย่างแรกหนี้นอกระบบต้องหมดไป ใครเป็นหนี้นอกระบบเราจะจัดสินเชื่อให้คนละห้าหมื่นดอกเบี้ยปีหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องมีอะไรมาค้ำห้าหมื่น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 เอาไปปลดหนี้นอกระบบให้หมดดีไม่ดีพี่น้อง เราจะแก้ไขหนี้สินนอกระบบด้วยอ่ะหนี้สินในระบบด้วยคนไหนเป็นหนี้ธนาคารถ้าท่านเป็นหนี้ธนาคารไม่เกินกว่า สองแสน บาท เราจะสร้างกลไกในการเอาหนี้ท่านออกมาจากธนาคารแล้วให้ท่านสามารถชำระคืนในราคาที่มันไหว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอไหวไหม เป็นหนี้ สองแสน จ่าย สองหมื่น ปลดหนี้เอาไม่เอา เราต้องการแก้ไขหนี้สินให้ท่าน ผู้สูงอายุคนไหนเป็นหนี้กับธนาคารรัฐ ธนาคารรัฐอย่างเช่นออมสินอย่างเช่นธกส ถ้าท่านเป็นหนี้ไม่เกิน หนึ่งแสนบาท เกินหกสิบปี อายุเกินหกสิบปี เป็นหนี้ไม่เกินแสนบาท ยกขึ้นเลย ดีไม่ดีครับพี่น้อง ยิ้มเลยนะข้างล่างนี้ <laughs> สงสัยจะอายุเกิน พี่น้องครับ เราต้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งระบบ เราจะเดินหน้าในเรื่องของการช่วยกลุ่มคนที่เป็นหนี้ดีด้วย ใครที่ชำระหนี้ครบทุกงวด จ่ายตรงทุกครั้ง เราจะให้ท่านชำระคืนจ่ายตรงได้ดีหนึ่งปี เราจะช่วยจ่ายฟรีให้ท่านหนึ่งงวด เป็นการลดภาระให้ท่านเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะแก้ไขปัญหาหนี้สินปลดโซ่ตรวนของประชาชน เพื่อให้ทุกคนเดินหน้าได้ อีกกลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ พี่น้องเกษตรกรครับ นั่งนี่มีเกษตรกรนักก็ครับ ยกมือให้พอนะครับ เขตวงนอกเนาะในเมืองนี่ไม่ค่อยเหลือละนะครับ แต่เขตวงนอกพี่น้องเกษตรกรเยอะมาก วันนี้เราต้องช่วยพี่น้องเกษตรกรครับ เกษตรกรสิ่งแรกที่ท่านจะได้ คือเสียงสะท้อนจากสสของท่านจากตัวผู้แทนของท่าน ที่มาบอกผมว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเราพักหนี้ให้เกษตรกร ในวงเงินไม่เกินกว่า สองแสน บาท แต่เกษตรกรในเชียงใหม่หลายคนเป็นหนี้นักเหลือนั่น แม่นบ่แม่นครับ วันนี้เราต้องการพักหนี้ให้ท่าน วันนี้เราจะเดินหน้าในเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรรอบใหม่ พักให้แหมสามปีครับ ทั้งต้นและดอก เป็นจำนวนเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท คราวนี้พอหรือยังพี่น้อง พอแน่นะ ไม่ใช่มาถึงขอเพิ่มแหมนะ <laughs> ครั้งนี้อยู่แน่นะครับ ห้าแสน บาท สามปี เราพักหนี้ให้เกษตรกรแล้ว เราต้องมาดูแลในเรื่องปัจจัยการผลิต เราจะมีคูปองให้พี่น้องเกษตรกรคนละสองใบ ใบหนึ่งจะเป็นเอาไว้แลกปุ๋ยคุณภาพดีจากรัฐ ซึ่งจะต้องมีการตรวจดินเพื่อที่จะรู้ว่าต้องการปุ๋ยประเภทไหน ปุ๋ยนี่สามารถแลกได้หนึ่งใบ คูปองหนึ่งใบแลกได้สองร้อยห้าสิบกิโลกรัม ใบที่สองเอาไว้แลกพืชพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์ สามารถแลกได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม และจะเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดีจากรัฐเช่นเดียวกัน สุดท้ายเราต้องดูแลในเรื่องของราคา ซึ่งกลไกในการดูแลครั้งนี้แน่นอนว่าเรามีเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวหอมมะลิที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าวขาว ข้าวนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่น บาท ในขณะที่ยางพารา เจ็ดสิบ ข้าวโพด เจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ มันสำปะหลัง สาม บาท วันนี้เรามีเป้าหมายราคาที่ชัดเจน แต่กลไกที่เราจะนำเสนอกับพี่น้อง คือกลไกใหม่ครับนี่คือนวัตกรรมทางนโยบาย คือการประกันกำไรสินค้าเกษตรที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การประกันกำไรสินค้าเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเครื่องยืนยันว่าจากนี้ต่อไปพี่น้องเกษตรกรจะไม่มีวันขาดทุนอีกต่อไป พี่น้องเกษตรกรต้องอยู่ในภาคการเกษตรได้อย่างภาคภูมิใจสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เพราะต้นทุนการผลิตขึ้นทุกปี ราคาสินค้าเกษตรมีขึ้นมีลงแม่นกะครับ แต่ว่าต้นทุนการผลิตปุ๋ยและยา ผมเกิดมาเป็นผู้เป็นคนเห็นมันขึ้นอย่างเดียวมันไม่เคยลงให้เรา เพราะฉะนั้นเมื่อปัจจัยเมื่อปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยและยามันขึ้นตลอดเวลาเราจะประกันกำไรให้ท่านไม่ว่าราคาพืชผลการเกษตรจะขึ้นหรือจะลงไม่ว่าต้นทุนของท่านจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ก็ตามจากนี้ต่อไปไม่ว่าทำการเกษตรกี่ครั้งพี่น้องเกษตรกร ต้องมีกำไรทุกครั้งไป นอกจากนั้นปัญหาอย่างเช่นเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของยาเสพติด ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศตรงนี้เลยว่าทั้งยาเสพติดและสแกมเมอร์ ไม่จบไม่เลิกดีไม่ดีพี่น้อง เราจะเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดให้ประชาชนเมื่อครู่ก่อนขึ้นเวทีมีคุณแม่ลูกเล็กเดินมาบอกว่า นอกจากเรื่องของยาต่างๆแล้วเนี่ยช่วยดูเรื่องของกัญชาด้วย กัญชาหมู่ของเขาก็เบานะครับเพราะกัญชาเนี่ยมันเป็นแหล่งต้นเกิดของการเสพติด และกัญชาปัจจุบันนี้กลายเป็นมลภาวะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าคนมาสูบอยู่ข้างถนนกลายเป็นกลิ่นกลายเป็นมลภาวะที่มันรบกวน วันนี้เราต้องการเดินหน้าให้เชียงใหม่กลายเป็นเมืองที่ปลอดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องครับวันนี้เราต้องเดินหน้าในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มันครบวงจร มันมียาเสพติดใหม่ๆเข้ามาหา พี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลา วันนี้เป็นเรื่องของกัญชาผสมยาแก้ไอเกยหันก่อน มันเข้าถึงเยาวชนเข้าถึงลูกหลานกินแล้วมันเมาเหมือนกันนะครับ วันนี้เราต้องมาสร้างกลไกที่จะปกป้องลูกหลานเราวันนี้เราจะทำก็คือการยึดทรัพย์ กลุ่มคนที่เป็นผู้ขายผู้ค้าทุกคนอย่างเด็ดขาด เราจะทำการนำเอาภาระของชุมชนในการบำบัดเนี่ยส่งกลับคืนมาเป็นปัญหาของรัฐโดยเราจะทำหนึ่งจังหวัดหนึ่งศูนย์บำบัดและฟื้นฟูให้กับประชาชน ในเรื่องของสแกมเมอร์สแกมเมอร์เนี่ยนอกจากการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอแล้ว เราจะต้องสร้างกองทุนครับ กองทุนนี้มีไว้ทำอะไร มีไว้คืนเงินให้เหยื่อผู้เสียหายครับ วันนี้พี่น้องประชาชนโดนหลอกโดนสแกมเมอร์หลอกเนี่ยไม่เคยได้เงินคืนสักบาทสักสตางค์แดงเดียว หลายคนสิ้นเนื้อประดาตัว วันนี้เราจะสร้างกองทุนเพื่อคืนให้ท่าน พี่น้องครับ ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เกิดจากประเทศด้านขวามือ ปัญหาเรื่องของยาเสพติดเกิดจากประเทศด้านซ้ายมือ สองปัญหานี้ถ้าต้นตอจัดการไม่ได้พรรคเพื่อไทยจะจัดการให้เองดีไม่ดีพี่น้อง เราต้องดึงเอาเยาวชนของเราคืนมา เราต้องเอาความปกติของเราคืนให้ประชาชน เราจะต้องเอาความสงบสุขและความปลอดภัยให้ประชาชนคนไทยทุกคน พี่น้องครับ เรื่องเศรษฐกิจเราก็ไม่ละทิ้ง เรื่อง เอส เอ็ม อี เรื่องของ e-commerce e-commerce คือการค้าขายวันนี้เนี่ยตลาดค้าขายมันไปอยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้ว คนไหนนั่งนี่คนทุกคนนะครับกู้คนหมดแล้วครับ กดมือถือซื้อของหมดนะครับ วันนี้การค้าการขายไปอยู่บนโลกออนไลน์ แต่รัฐเก็บภาษีไม่ได้นะครับ และที่สำคัญเม็ดเงินมันไม่อยู่กับประเทศเรา เพราะแพลตฟอร์มออนไลน์เหล่านี้กลายเป็นสัญชาติต่างประเทศหมด วันนี้พรรคเพื่อไทยเราจะสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นสัญชาติไทย เพื่อให้คนไทยสามารถค้าขายได้ ไม่ต้องเก็บ จี พี ไม่ต้องมีค่าขนส่งที่มีกำไร เราคิดราคาต้นทุนให้ เพื่อให้คนไทยและธุรกิจไทยสามารถเติบโตได้ เราจะทวงคืนอธิปไตยทางดิจิทัล คืนกลับมาให้กับคนไทยทุกคนครับ พี่น้องเรื่องของการเดินหน้าในเรื่องของ เอส เอ็ม อี อีกอย่างหนึ่ง เราจะเปิดโอกาสให้ เอส เอ็ม อี สามารถขายสินค้าให้กับภาครัฐได้ การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐจะต้องเพิ่มสัดส่วนของ เอส เอ็ม อี เข้าไป จะต้องให้แต้มต่อกับเขาเข้าไป เพื่อให้ เอส เอ็ม อี คือธุรกิจเล็กๆของประเทศไทยสามารถเติบโตได้ เขาสามารถที่จะยืนได้อย่างแข็งแรง ภายใต้การนำของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แต่การจะทำให้ธุรกิจเหล่านี้เติบโต วันนี้เราดึงเอาเทคโนโลยีเข้ามาครับ คุณเชนยศชนันประกาศชัดเจนว่า เราจะดึงเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมธุรกิจ ช่วยเสริมอุตสาหกรรมไทย ดึงเอาความรู้จากต่างชาติเข้ามาเป็นของเรา แล้วเราจะได้มีนวัตกรรมมีธุรกิจใหม่ๆ ร่ำรวยเงินมีแหล่งรายได้ใหม่ๆ แต่วันนี้พี่น้องครับ ประชาชนคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยพร้อม สิ่งที่ทำต้องทำคือการพัฒนาคนไปด้วย เราต้องส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่ไม่เพียงพอครับ วันนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะทำเรารู้ปัญหาครับ พี่น้องประชาชนอยู่ลำพูนเนี่ยอยู่นิคมเนี่ยอยู่เชียงใหม่ก็ตาม ต้องการพัฒนาตนเอง เขาพูดกันมาตลอดครับ ใครก็พูด up skill re skill up skill re skill Upskill Reskill เนี่ย เสี่ยงสตังค์นะครับ เพราะว่าทุกคนเวลาจะไปเรียนเพิ่มเติมต้องจ่ายตังค์ หยุดงานเขาบ่จ่ายตังค์ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นจะ upskill reskill ได้ยังไง วันนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำคือโครงการ เรียนได้งบ จบได้งาน เรียนได้งบจบได้งานเป็นโอกาสของน้องๆเยาวชนของคนวัยกลางคนของคนสูงอายุทุกคนที่ต้องการจะพัฒนาทักษะใหม่ เราจะจัดสรรงบประมาณให้ครับเรียนได้งบจบได้งานใน สาขาวิชาที่ต้องการเช่น เอ ไอ เช่นดิจิตอลเช่นหุ่นยนต์ เช่นเรื่องของบล็อกเชน สาขาวิชาเหล่านี้เป็นที่ต้องการมากในสังคมสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะทำให้กับพี่น้องประชาชนคือใครก็ตามที่จะมา upskill reskill เราจะให้มีปีละหนึ่งล้านคน ปีละหนึ่งล้านคน จะได้เงินงบประมาณคนละ หนึ่งหมื่น บาท เอาไป upskill reskill ที่ว่านี่แหละ เสร็จแล้วเรียนจบเรียนได้งบจบมายืนยันว่าท่านจะสามารถหางานในสาขานั้นๆได้ เราต้องทำให้คนไทยพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเราต้องทำให้ประเทศไทยพร้อมกับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดที่จะเกิดขึ้น พี่น้องประชาชนครับ ผมมาเล่าให้พี่น้องเชียงใหม่ฟังแห่งเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ ลำไยครับ วันนี้ผมได้มาหลายจ้อเลยครับเพราะว่าไปตั้งแต่ไปตรงไหนเขาฮื้อหมดนะครับพี่น้องครับ ทำไม ภาคกลางมีข้าว ภาคใต้มียาง แล้วภาคเหนือมันจะมีลำไยไม่ได้ มันเป็นสัญลักษณ์ของเรามันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเรามันเป็นเกษตรหลักของพี่น้องประชาชน วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่นำเสนอโดยสสรังสรรค์มณีรัตน์โดยสสออมด้วยช่วยกันนะครับสสออมชื่อ ศรีโสภาโกฏคำลือขอโทษลืมชื่อ นะครับ หลายคนที่เข้ามานะครับ เสนอกฎหมายเรื่องลำไยเป็นพรบยุทธศาสตร์ลำไย เพื่อให้ลำไยเนี่ยมันอยู่ในระนาบระดับเดียวกันกับยางพาราข้าว ที่คนใต้ปลูกยางกันเขายังมีกฎหมายเขายังมีหน่วยงานการยางแห่งชาติแล้วทำไมลำไยบ้านเราทำไมมะม่วงบ้านเรามันจะมีบ้างไม่ได้ วันนี้สิ่งที่เราเสนอคือกฎหมายลำไยพรบยุทธศาสตร์ลำไย แต่เป็นที่น่าเสียดายครับพวกผมผ่านสภาจนเรียบร้อยหมดแล้วติดอยู่ที่สว กำลังจะผ่านละเรือแหมสิบกว่าวัน มันมีคนหนีการตรวจสอบยุบสภาหนีวะ หนูนั่นเอง พี่น้องครับ ยุบสภาหนีทำให้กฎหมายนี้สะดุดติดขัด วันนี้ยืนยันนะครับพรรคเพื่อไทยมีโอกาสกลับไปอีกครั้งพรบลำไยเราจะยืนยันกฎหมายเดินหน้าต่อเพื่อให้สินค้าเกษตรสำคัญของภาคเหนือมีกฎหมายเป็นของตัวเองสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนดีไม่ดีพี่น้อง วันนี้เราต้องเดินหน้าแก้ไขอีกหลายอย่าง สิ่งที่ต้องทวงคืนอธิปไตยมาอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องของ นอกจากเรื่องของพวกอีคอมเมิร์ซพวกแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วเนี่ย เราต้องทวงคืนอธิปไตย ทางการค้า อธิปไตยทางการค้าคืออะไร วันนี้เราโดนปล้นอธิปไตยทางการค้าไปโดยล้งจากต่างประเทศ ล้งต่างประเทศเข้ามากดราคาสินค้าเกษตรแล้วผมถามว่าเขาเก่งกว่าเรายังไงมันมีดีกว่าเฮาอย่างใด เขาดีก็กว่าคนเชียงใหม่กะครับคนต่างชาติ ทำไมเขามีล้งได้แล้วมันจะมีล้งที่มันสัญชาติไทยเกิดขึ้นโดยคนเชียงใหม่เกิดขึ้นโดยคนละปูนไม่ได้ วันนี้พรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนให้มันเกิดล้งของคนไทยเพื่อให้เราสามารถค้าขายอย่างเป็นธรรมดูแลเกษตรกรไทยแน่นอนล้งก็ต้องมีกำไรเกษตรกรก็ต้องอยู่ได้เพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข วันนี้ทวงคืนอธิปไตยมาแล้วในเรื่องของ ดิจิทัล เรามาทวงคืนอธิปไตยในเรื่องของการค้าการขายในเรื่องของล้งอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างที่ต้องทวงคืนอธิปไตยให้คนไทย คืออธิปไตยต่ออากาศบริสุทธิ์ครับ คนที่ผลักดันนี่ยืนขึ้นมาจักรพลตั้งสุทธิธรรม อันนี้เป็นอดีตสสเชียงใหม่เข้าไปในสภาครั้งที่แล้วไม่ได้เข้าสภาเสียดายมากแต่ไปเป็นประธานกรรมาธิการเอากฎหมายจนเสร็จอะ กฎหมายสองร้อยมาตราจนเสร็จ เราเกือบมีกฎหมายพรบอากาศสะอาดสุดท้าย เหมือนเดิมครับ หนูยุบสภาหนีแหมละ เอาแหมเมาะ วันนี้เราต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งหากเป็นรัฐบาลพรบอากาศสะอาดรัฐบาลเพื่อไทยเดินหน้าต่อให้จบแน่นอนครับพี่น้องครับดีไม่ดีครับ เพราะอากาศบริสุทธิ์มันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเรา วันนี้เราต้องดูแลพี่น้องประชาชนเราต้องสร้างกลไกที่จะสามารถชดเชยได้ว่าใครก็ตามเป็นผู้ก่อกำเนิด ควันพิษฝุ่นละอองจะต้องเป็นผู้ชดใช้ชดเชยด้วยเช่นกันข้างเวทีบอกด้วยนะครับผมเหลือเท่าไหร่ไม่งั้นผมพูดไปเรื่อยๆได้นะครับ <laughs> เอาให้ลงแล้ว <laughs> ครับพี่น้อง วันนี้มีโอกาสได้มาเล่านโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เหลือเวลาไม่มากพี่น้อง เหลืออีกเพียงแค่สามสิบวันจะถึงวันที่เลือกตั้งแปดกุมภา แต่ละเขตจะมีสสเขตที่เบอร์ไม่เหมือนกัน แต่พรรค จำไว้ในใจเลยครับพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรครับ พรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรครับ เราเดินหน้าสู่การเลือกตั้งพร้อมกันวันนี้ไม่ใช่เวลาลองผิดลองถูกของประเทศอีกต่อไป เราให้บางพรรคการเมืองลองไปแล้วสิบสี่ล้านเสียงเอาไปยกให้อนุทินเป็นนายกหมด แล้วถามว่ามันมีอะไรดีขึ้นนอกจากอนุรักษ์นิยมที่แข็งแรงขึ้น พี่น้องประชาชน วันนี้เป็นเวลา ที่เราจะต้องเดินหน้าประเทศ พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่มีประสบการณ์พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่ทำได้ เราทำสำเร็จมาตั้งแต่สามสิบบาทตั้งแต่กองทุนหมู่บ้านหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังอยู่กับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เวลาลองผิดลองถูกไม่ใช่เวลาที่ไปลองแล้วจะบอกว่าสี่ปีไม่สำเร็จไม่ต้องเลือก อีกสี่ปีข้างหน้าเราไม่รู้เราจะอยู่ในสภาพไหน พี่น้องครับ ไม่ใช่เวลาที่เราจะให้โอกาสกับคนที่พิสูจน์ความล้มเหลวภายในระยะเวลาสองเดือน ไม่มีรัฐบาลไหนอีกแล้ว ที่ใช้เวลาเพียงแค่สองเดือนพิสูจน์ความล้มเหลวของตัวเอง ทั้งเรื่องของซีเกม อายบ่อายไหมพี่น้องถามแต่เถอะ ผมถามพี่น้องเรื่องหาดใหญ่เนี่ยมันควรมีคนตายเป็นร้อยๆไหม แต่เพราะความล้มเหลวของรัฐบาล จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น วันนี้เขาพิสูจน์ว่าเขาทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้น ต้องเลือกพรรคที่มีประสบการณ์และสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง เลือกพรรคที่มีแคนดิเดตนายกโดยเฉพาะครั้งนี้เราต้องขอคนเชียงใหม่ช่วยเชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนเชียงใหม่ให้ได้ เราต้องขอพี่น้องประชาชน เลือกพรรคเพื่อไทย เลือกแคนดิเดตสส ที่อยู่ข้างหลังผมนี่ขุนพลของพรรคเพื่อไทย เลือกทั้งคนทั้งพรรคครับเราต้องใช้ทุกมือเราต้องใช้ทุกเสียง เลือกคนที่นั่งข้างหลังผมเป็นสสเลือกเชนยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยทำได้ก้าวไปพร้อมกันครับพี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับขอบคุณครับ
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกาย